งงเลย
เดี๋ยวหน้ามันจะหงายไหม
ไอ้นั่น
ไม่หงายเรามันนั่งได้
อย่าให้ตีหัวร้องนะ
มันเป็นสปริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บุบเลยแหละ
ไม่บุบหรอก
โอ
น่าจะน็อ้กเลย
ดีว่ารถเด็กเล่น แพงนะเนี่ยรถเด็กเล่นน้องทะเล วักวัก <laughs> สบายไหมลูกสบายไหมครับ เออน่าเล่นดีว่ะ
มันบอกอยู่มันอาบอ่างอาบน้ำอ่ะ ชินอ่ะ
เอาน้ำมาใส่ให้มันอาบไป หวยออกเปล่า
เติมน้ำมันตรงไหนอะ
ฮะ
เติมน้ำมันตรงไหน
ปั๊มมันเหรอ
เออ
เติมมัน
โอ้ถูกต้อง
เติมตรงนี้
ปั๊ม
ไม่มีให้เติมหรอก
ปั๊มไหนก็ได้
ที่ทำกันนะเมื่อวานปั๊มเสีย
ชาร์จก็ตามได้
ปั๊มเสียยกไปไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ ยกไปโอละ
แล้วข้างล่างทำอะไรอะน้อง
ฮะ
ข้างล่างว่าอะไร
อันไหนอะ
ดึงออกได้เหรอ
เขาไว้เรซ่อนกิ๊กอีกคนนึง
โอ้โห คนที่อะไรไม่รู้สิ
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้ติดหัวเทียนอันนี้ติดแบต
มันว่ามันถอดได้ดิเนี่ย
ลงน็อตน็อตเลย